พูดคุยกันกับคุณแชมป์ค่ะ คุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแชมป์ตอนแรกตอนเช้าเปิดมาดูนิ่งๆ ดูนิ่งๆ แต่ว่าหลังจากที่ เอ โอ ที ขยับเคลื่อนไหวปุ๊บ ซีรีส์ Z ทะลุขึ้นมาได้แล้ว แล้วมาอยู่แถวๆ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่หนึ่ง มีโอกาสลุ้นไปต่อไหมคะ
ครับผมว่าอาจจะอาจจะมองติดมากกว่านะครับเพราะว่าการขึ้นแค่หุ้นไม่กี่ตัวเนี่ยอาจจะขึ้นยากนะครับแล้วผมมีการทำตัว
อืม
สถิติตัวของ เอ โอ ที มาให้ดูนิดนึงนะครับคือตอนนี้เอ
ได้เลยค่ะ
โอ ที เนี่ยโหมันมันขึ้นจนแบบ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมัน เช็คล่าสุดอาร์เอสไอ
มัน overbought ไปถึงไหนแล้ว
มัน ใช่ครับอ่ะ เอ โอ ที ตอนนี้มันมันไม่ใช่แค่เจ็ดสิบนะครับนี่มันคือ แปดสิบสี่นะครับ
ค่ะ
อ่ะสถิติตัวนี้ผมทำมาตอน วันพฤหัสที่แล้วนะครับคือพฤหัสที่แล้วเนี่ย อาร์ เอส ไอ ของ เอ โอ ที เนี่ยก็
คุณคุณแชมป์แชร์ให้หน่อยแชร์แชร์สกรีนหน่อย
เกิน อ๋อผมลืมแชร์หน้าจอนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะ พอมันเป็น overbought ปุ๊บ คุณแชมป์ต้องใช้หลักการเดียวกันกับที่มันอยู่ oversold ได้ป่ะ อันนี้อาจจะต้องเฝ้าระวัง
อาจจะ ครับอ่าเราต้องไปดูนะว่าตอนนี้มัน overbought ละนะครับ อาร์ เอส ไอ เกินแปดสิบ อ่าผมเลยทำสถิติมาให้ดูนะครับว่า ถ้า อาร์ เอส ไอ เป็นแปดสิบเนี่ย แล้วสมมุติถ้าเกิดเราบอกเราซื้อตอน อาร์ เอส ไอ แปดสิบแล้วเราถือไปยี่สิบวันข้างหน้า หรือประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย โอกาสที่เราจะได้กำไรหรือโอกาสที่เราจะขาดทุนเนี่ยเยอะกว่ากันนะครับ ผมก็ย้อนไปประมาณสิบปีแล้วกันนะครับคือตั้งแต่ปีสองพันสิบห้าเนี่ย จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่รวมครั้งล่าสุดนะครับคือเรามี อาร์ เอส ไอ เกินแปดสิบเนี่ยสี่ครั้งนะครับสังเกตลูกศรสีเหลืองตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมีอยู่ มีอยู่สี่ครั้งถามว่าถ้าเกิดเราซื้อตอน อาร์ เอส ไอ แปดสิบแล้วถือไปประมาณหนึ่งเดือนหรือยี่สิบวันถัดไปนะครับ ขึ้นหรือลงมากกว่ากันนะครับจากสี่ครั้งเนี่ย ขึ้นต่อแค่ครั้งเดียว แล้วก็ลงเนี่ยสามครั้งนะแปลว่า overbought ของหุ้นตัวใหญ่อย่าง เอ โอ ที เนี่ยมีโอกาสที่จะ พักมากกว่านะครับแต่นี้เป็นสถิติแบบอีกหนึ่งเดือนนะครับดังนั้นตรงราคาตรงนี้ถ้าเกิดใครบอกตรงนี้ซื้อถือได้ไหมอยากถือสักหนึ่งเดือนเนี่ยผมว่าซื้อถือไม่ได้นะครับแล้วถ้าเกิดเรามาดูในภาพระยะสั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นเป็นแกลบนะครับ อ่ะโอเคอันนี้แกลบ สัปดาห์ที่แล้วก็มีแกลบไปทีนึงตรงนี้เป็นแกลบแรกละ อันนี้ก็เป็นแกลบที่สองนะครับซึ่งไอ้ไอ้แกลบแรกเนี่ยที่มันเปิดมาจะไม่ต้องปิดก็ได้เพราะว่าเราอาจจะมองเป็น break away อะไรก็ว่าไป
อืม
แต่แกลบที่สองเนี่ยผมว่า โอกาสที่มันจะเป็น run away เนี่ย มันยากเหมือนกันนะเพราะเราไม่ค่อยเห็นหุ้นใหญ่แบบ break away run away อะไรเงี้ยนะครับผมเลยมองว่าแกลบเนี้ยน่าจะเป็นแกลบแบบปกติหรือเป็น
อืม
exhaustion มากกว่านะครับดังนั้นมันมีความเสี่ยงที่ เอ โอ ที เนี่ยมันจะถอยมาปิดแกลบได้นะครับเราเห็นแล้วภาพ สถิติเนี่ยในรอบหนึ่งเดือนก็ไม่ดีนะครับระยะสั้นก็มีแกลบที่สองละไอ้แกลบนี้ก็มีโอกาสจะลงมาปิดได้ผมเลยคิดว่า เอ โอ ที เนี่ยอาจจะถอยลงมาได้ดังนั้นตัวของฟิวเจอร์เนี่ยก็เลยไม่ค่อยอยากให้มา bet เรื่องของการทะลุกรอบบนนะครับเพราะว่าหุ้นใหญ่ที่พาขึ้นมาเนี่ยมันเริ่มมีความตึงๆแล้วครับ
อืม แล้วมันก็เป็นจุดที่ test หลายรอบแล้วไม่ผ่านด้วย
ใช่ครับก็ test หลายรอบไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านด้วยนะครับเราก็เดี๋ยวเราก็เปิดสองวันเนี่ยเจอวันหยุดอีกแล้วนะครับมันก็เป็นช่วงที่ตลาดผมว่ามันไม่น่าจะคึกคักขนาดที่จะเห็นการการ break out นะครับคือผมมองว่าถ้าคนที่แบบคิดว่าอ่ามันจะเล่นทีเผลอแล้วมีการปรับตัวขึ้นเนี่ยผมว่า future เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่เหมาะที่สุดนะครับในการเล่นผมว่าอาจต้องไปดูหุ้นรายตัวว่าโอเคเราเห็นว่าตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนจาก leader คือเมื่อก่อนคือเดลต้านะครับล่าสุดเนี่ยเป็น เอ โอ ที ถ้าเกิดเซ็ตมันจะขึ้นได้ต่อเนี่ยต้องหุ้นใหญ่ตัวอื่นที่แบบ
ค่ะ
ดันขึ้นมานะว่าตัวไหนมันดูมีความน่าสนใจเนี่ยผมเลยอยากให้ไปดูตัวของปตทนะครับคือถ้าเกิดคิดว่าเซ็ตจะขึ้นเนี่ยผมว่าให้ไป
เออ
bet ปตทดีกว่าเพราะปตทเนี่ยกลับมายืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับมายืนอ่ะกลับมายืนในแดนบวกได้ด้วยนะครับแล้วด้านบนปตทเนี่ยมี
อืม
gap ที่ยังไม่ปิดเลยนะครับแถวประมาณใกล้ๆตรง
สามสิบสาม
สามสิบสามจุดสองห้า ผมเลยคิดว่าถ้าคนที่มองว่าตลาดจะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
long future อาจจะไม่ได้เปรียบนะครับอาจจะมาเน้นเป็นหุ้นรายตัวดีกว่านะครับเพราะว่าถ้า future มันจะขึ้นได้ก็ต้องหาหุ้นรายตัวที่แบบตัวอื่นที่ยังไม่ขึ้นแล้วมันต้องดันขึ้นมาผมว่าปตทน่าจะเป็นตัว target ถ้าเกิดเขาจะเอาขึ้นนะครับ
อืม อืม อันนี้มีนัยยะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมจะลงทุนในตัวของ SET ห้าสิบ แหมแต่วันนี้แปลกนะคุณแชมป์เราคุยกันเรื่อง เอ โอ ที กับปตทนะ เราไม่ได้คุยกันเรื่องเดลต้าแล้ว หลังจากที่เราคุยกันมาหลายสัปดาห์ <laughs> กับตัวกับตัว Impact ของ เดลต้านะคะ แต่ว่าพอดูแบบนี้ปุ๊บอะคุณแชมป์แถวแถวแปดสี่หนึ่ง แปดสี่ศูนย์ ที่มันที่มันเป็นกรอบด้านบนอะ indicator มันก็ไม่ได้สนับสนุนให้มันไปต่อใช่ไหม
อ่า indicator เนี่ยผมว่าก็ไม่ได้มีอะไร support มากนะครับเราจะเห็นว่าเนี่ยอ่าการปรับขึ้นมาที่ประมาณแปดสี่หนึ่งสมมติเราดูตัว อาร์ เอส ไอ ก็ได้นะครับเราจะเห็นว่าแปดสี่หนึ่งเนี่ยแถวช่วงเนี้ยแรกๆเนี่ยนะครับ อาร์ เอส ไอ มันอยู่ตรงนี้นะครับ overbought ตรงนี้เราเห็น อาร์ เอส ไอ มันก็เริ่มแบบเริ่ม drop drop ลงมาเรื่อยๆนะครับก็เลยคิดว่ามันก็ดูไม่ค่อยจะ
ย่อ ลง
support เท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ bullish ขนาดที่จะมองเป็นการ อ่ะ break out ขึ้นไปนะครับ
อืมขณะเดียวกัน short ได้ไหม
short ผมว่าก็ไม่ไม่ควรเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นว่ามันมีการแบบดึงหุ้นตัวใหญ่ที่ค่อยๆไล่ขึ้นมาเรื่อยผมว่าวิธีที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือเล่นหุ้นรายตัวที่มันน่าจะเป็นตัวถัดไปที่มันจะขึ้นได้คือปตทแหละครับ
มีสลับตัวเล่น อืมค่ะ ในภาพรวม Market Breadth ตอนนี้สัญญาณบวกชัดเจนเพิ่มขึ้นมาอีกยังคะคุณแชมป์
ครับก็ตัวของ Market Breadth เนี่ยนะครับตอนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นสัญญาณบวกมันหน่อยคือเราเห็น New High เนี่ยที่มันขึ้นมามากกว่า New Low นะครับแต่มันไม่ต่อเนื่องนะครับการว่าตอนวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ย New Low เนี่ยมันมีการเร่งตัวขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คือยังยังต่อสู้กันอยู่จะเห็นว่า New High New Low นั้นเนี่ยคือ New Low สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ New High สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือคือใกล้กันมากนะเป็นการแบบชิงการต่อสู้กันอยู่นะครับยังไม่ชัดว่าฝั่งไหนจะชนะครับ
อาจจะต้องลุ้นสัปดาห์นี้อีกสักสัปดาห์หนึ่งนะคะ
ครับ
ภาพถึงจะชัดอ่ะนี่ในตัวของ SET ในตัวของหุ้นไทยนะคะ มาดูที่ทองคำบ้างคุณแชมป์
ครับตัวของทองคำนะครับทองคำวันศุกร์เราปิดไปจะเห็นว่า ทองคำก็ทดสอบแนวต้านอีกแล้วนะครับแต่ก็ไม่ผ่านนะครับที่ประมาณ สี่พันสองร้อยห้าสิบ สี่พันสองร้อยหกสิบ ก็เป็นแนวต้านเดิมไม่ผ่านนะครับก็ผมว่ามีความเสี่ยงในการย่อแหละแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้นะครับคือถ้าเกิดเราจะเบสว่าพวกโลหะเนี่ยมันจะย่อตัวลงเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเล่นฝั่ง short เนี่ยตัว silver จะได้เปรียบกว่านะผมอยากพาไปดู ภาพนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือภาพตัวของ Gold and Silver Ratio นะครับ ก็คือเอา Gold เนี่ยมาตั้ง แล้วก็เอา Silver เนี่ยมาเป็นตัวหารนะครับ
มาหาร ค่ะ
เราเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย Silver เนี่ยขึ้นแรงกว่าทองนะ เพราะ Silver New High ไปแล้ว ในขณะที่ทองเนี่ย ยังไม่ New High เลยนะเห็นถ้าดูภาพเนี่ยจะเห็นภาพชัดว่า อ่าถ้า ratio ตัวนี้มันปรับตัวลงเนี่ยนะครับ ก็แปลว่า Silver outperform ทอง underperform นะครับแต่ที่มันลงมาตรงนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นกรอบล่างแล้วล่ะ เพราะตอนกลางปีตอนเดือนห้าเนี่ยเราอยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนเนี่ยแปลว่า ถ้าขึ้นเนี่ย silver จะขึ้นได้ดีกว่าทองนะครับ แต่ตอนนี้เราเห็นว่ามันอยู่ที่กรอบล่างแล้วนะฮะถ้าเกิดมันจะขึ้นต่อเนี่ย ทองจะขึ้นได้ดีกว่า silver แต่ถ้าเกิดลงเนี่ย silver เนี่ยจะลงแรงกว่าทองนะครับผมเลยมองว่าถ้าคนที่จะมองเล่นฝั่งลงเนี่ยเล่นตัว silver ดีกว่านะเพราะว่า silver ตอนนี้ก็เริ่มแบบตึงๆละนะครับ ทดสอบ high เดิมเริ่มไม่ผ่านละ ถ้า silver พักมาที่เส้น ยี่สิบ วันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่ในการลงอ่ะเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูทองคำเราจะเห็นว่าถ้าเล่น short ทองคำแล้วลงมาที่เส้น ยี่สิบ วันเนี่ย
มันนิดเดียวอืม
นิดเดียวเองนะผมเลยคิดว่าถ้าเล่น short เนี่ยตัว silver น่าจะดีกว่าครับ
ค่ะ แต่มันเป็นการ short ในราคาที่ทำ new high นะคุณแชมป์ ใน silver อ่ะ
อ่าเป็นเป็นการ short ที่ทำ new high นะครับ แต่ตรงนี้ผมว่ามันมันมีความง่ายมากขึ้นที่ว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่า silver เนี่ย ทำ new high รอบล่าสุดเนี่ยมันเริ่มปิด high ไม่ได้แล้วนะครับเราลองถอยไปดู silver ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่า อ่า silver ตรงตรงที่เริ่ม break high ตรง แถวช่วงนี้นะครับ ตอน ชาร์ตมันเด้งนิดหนึ่งโอเคตรงนี้นะครับ
อืม ห้าสิบสี่แถวๆห้าสิบสี่เซนต์
วันที่สิบแปดเราจะเห็นว่า break new high นะครับ แล้วปิดเนี่ย ปิดเหนือขึ้นไปเลยก็คือปิด confirm
อืม
แต่ตอนวันศุกร์ที่ผ่านมาเราเริ่มเห็นว่า มันเริ่มมีความแปลกๆแล้ว ก็คือ วันศุกร์เนี่ย มันมีการพยายามจะทำ new high ขึ้นไปใหม่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าราคาปิดเนี่ยเริ่มจะปิดแบบไม่ new high ละนะครับ เราเริ่มเริ่มเห็นสัญญาณความ อ่อนแรงบ้างละในตัวของ silver นะครับผม
อืมอ๋อ
เลยคิดว่าแถวเนี้ยครับถ้าถามว่าเก็งกำไรฝั่ง short ก็เก็งกำไรได้ไหมก็เก็งกำไรได้ เพราะว่าถ้าผิดเนี่ยผมว่าผิดเราก็ก็เสียไม่เยอะหรอกนะครับผมว่าถ้าผิดเราอาจจะเผื่อไว้หกสิบเลยก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ห้าแปดสมมติถ้าผิดหกสิบก็คืออ่าเสีย stop loss ไปสองเหรียญแต่ถ้าถูกนะครับตรงนี้มันห้าสิบแปด ถ้าลงมาที่เส้น อ่ายี่สิบเนี่ยสมมติเราตีไปห้าสิบสี่ก็แปลว่าลงมาได้สี่เหรียญนะครับถ้าขึ้นไป
อืม
stop loss สองเหรียญผมว่า risk reward สองต่อหนึ่งก็รับได้ในการเล่นฝั่ง short ครับ
ค่ะ คุณแชมป์เราต้องรอ เราต้องรอแท่งเทียนที่มันเป็นแท่งเทียนให้เรา short ไหม เพราะว่าตอนนี้ไอ้แท่งเทียนล่าสุดมันอาจจะไม่ได้บอกเราว่ามันมันจะเปิด short ได้นะ
อ่าแท่งเทียนเนี่ยตรงเนี้ยอาจจะไอตัวของตัว silver เนี่ยนะครับแท่งเทียนล่าสุดอาจจะไม่ได้ไม่ได้บอกเราแต่ว่าแท่งเทียนที่แล้วผมว่ามันเริ่มมีเหตุผลในการ short เหมือนกันเพราะว่าการที่ทำ new high แล้วปิด high ไม่ได้เนี่ยมันก็ถือว่าแท่งเทียนตัวเนี้ยเป็นตัวโชว์ให้เราว่าถ้า short ตรงเนี้ยก็ถือว่าเริ่ม short ได้แล้วล่ะสำหรับตัวของ silver เพราะประเด็นคือถ้าเกิดเรารอให้มันเป็นแท่งเทียนเชิงลบเนี่ยมันมาเกิดแท่งเทียนเชิงลบที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ
มันก็เลยกัดนิดเดียวใช่ไหม
ถ้าเกิดที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ยมันจะ short ไม่ไหวเพราะว่าถ้าห้าสิบเจ็ด
อืม
stop หกสิบก็สามเหรียญห้าสิบเจ็ดลงมาห้าสิบสี่ก็สามเหรียญ risk reward มันจะไม่ได้
ไม่คุ้มอีก อืม เพราะว่าตอนนี้เท่าดูเท่าที่ดูก็คือมันมีแค่
ครับ
divergence อย่างเดียว
อ่าเป็นเป็น divergence แบบเล็กๆตรงเนี้ยเป็นตัว
อืม
กดในตัวของ silver ด้วยครับ
อืม อืม อ่ะ แล้วแต่คุณผู้ชมไปทำกลยุทธ์เอา แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ short คุณแชมป์บอกว่าในตัวของ silver น่าสนใจกว่าตัวของทอง แต่ว่าในตัวของทองเองก็เหมือนเขารีรอรอรอเรื่องของผลประชุมเฟดอยู่นะคุณแชมป์
อ่าใช่ครับก็คงรอผลประชุมเฟดเนี่ยแหละนะครับอ่าแต่โดยรวมเนี่ยนะครับคือถ้าเกิดคนที่เล็งเล่นทองเนี่ยผมว่าก็เล่นตรงข้ามกับ silver ไปเลยเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเกิดคนที่มองฝั่งขึ้นให้เล่นทองก็คือเราเราเห็นว่าทองอ่ะแนวต้านที่
อืม
สี่พันสองร้อยหกสิบ อ่ะ test ไปสองรอบแล้วไม่ผ่านถ้าไปรอบที่สามอาจจะผ่านได้เลยคิดว่าถ้าเกิดทะลุ สี่สองหกศูนย์ เนี่ยค่อยไป follow ในตัวของทองนะครับเพราะว่าถ้ามันจะขึ้นเนี่ยทองก็ควรจะต้องทำ new high ตาม silver ขึ้นไปถ้าเกิดคนที่มองฝั่งขึ้นก็คือให้มาเน้นที่ตัวทองครับ
อืม ค่ะ ค่าเงินล่ะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะ
ครับค่าเงินก็
<laughs>
โอ้โหก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับค่าเงินก็ยังคล้ายๆเดิมนะครับก็คือแนวรับก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า เราก็คิดว่าตรงนี้ก็ไม่น่าจะหลุดนะครับถ้าหลุดก็หลุดไม่ไม่ไกลนะครับถ้าจะเล่นก็
ค่ะ อืม
สามสิบเอ็ดจุดห้า ก็เป็นจุดเปิด long อ่ะแล้วก็แนวต้านก็ สามสิบสองจุดเจ็ด ที่เป็น เอส เอ็ม เอ สองร้อย เหมือนเดิมครับช่วงนี้ก็ค่าเงินก็นิ่งๆนะปลายปีส่วนใหญ่ค่าเงินก็มักจะไม่ได้ผันผวนมากครับ
ค่ะ เออ แต่ว่าค่าเงินบาทก็ก็ไม่ควรจะต้องหลุด ตรงตรงจุดจุดนี้แล้วใช่ไหมคะ สามสิบเอ็ดห้าเนี่ย
ใช่ครับคือผมว่าหลุดอะอาจจะหลุดได้แหละแต่ว่าน่าจะเป็นการหลุดแบบ
ชั่วครั้งชั่วคราว
ถ้าหลุดน่าจะเป็นแบบ false break คือหลุดแล้วก็แบบ
<laughs>
ดึงกลับมาเร็วเนี่ยเหมือนตรงนี้นะครับจะเห็นว่าจังหวะที่หลุดสามสองเนี่ยก็หลุดไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ดึงกลับขึ้นมาเร็วนะครับผมว่าถ้าเล่นเนี่ยน่าจะเป็นการเล่นแบบเดิมมากกว่าคือหลุดแต่หลุดแค่แบบชั่วคราวนะครับ
ค่ะ อืม อืม กับ Single Stock Future คุณแชมป์ ถ้า เอ โอ ที Overbought อยู่ short เอ โอ ที ได้ไหม
อ่ะผมว่าเล่น short ได้สำหรับ เอ โอ ที เพราะว่าเราเห็นละว่าตรงนี้มันก็ overbought ไปไปเยอะนะครับ แล้วก็ gap ล่าสุดเนี่ยก็น่าจะปิด คือไม่ต้องไปหวังปิด gap นี้หรอกนะครับ เอาแค่ gap ตรงนี้ก็พอนะครับ แล้วเรา short ห้าสิบห้าเนี่ย
อืม
ก็หวังปิด gap สักประมาณ ห้าสิบสาม นะครับ ก็มี gap ให้เล่นประมาณสัก สอง บาทสำหรับ เอ โอ ที ครับ
อืมค่ะอ่ะได้คุณผู้ชมไปวางแผนเอานี่คือต้นสัปดาห์แต่เดี๋ยวเราหยุดวันพุธนะคะก็วางแผนอะไรก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณแชมป์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ